อย่างกรณีพระโมคคัลลานะ ได้ทำท่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองเพราะหลงเมีย ในอดีตชาติโน้น เมีย เกลียดน้ำหน้าแม่ แม่ผัว แม่ผัวตาบอดแต่ละวันแต่ละวันผัวไปทำงาน ครั้งแรกก็ประจบประแจงผัวดีแม่ผัวดีสุดท้าย รังเกียจคนตาบอดคนแก่คนเฒ่าอยากจะให้ ผัวไล่หนี แกล้ง เอาเหา เอาอะไรไปใส่ไว้ในในเตียงเอาเอาเลือดไปใส่ไว้ พอมันกินแม่ก็บ่น บ่นแล้วก็ย้ายเปลี่ยนเตียงใหม่ให้บอกว่าเตียงนี้มันมีทำสะอาดดีๆแล้วก็เปลี่ยน หลังจากนั้นตนเองก็ขากน้ำลาย คายเสลดถุยทำสกปรกไป พอเวลาแม่ผัวอยากจะกินข้าว ก็เอาของร้อนๆมาให้กินตาแกบอดแกกินแล้วแกก็บอกว่ามันร้อนมันลวก เอาเย็นมาให้เอาน้ำเย็นๆใส่เข้าไปแกบอกว่ามันเย็นเกิน ลูกสะใภ้ก็แกล้งทุกอย่าง เขาบอกว่ามันจางอาหารมันจางหน่อยขอเกลือแกเอามาใส่เป็นสามช้อนหน่อย กินเข้าไปก็บอกว่าเค็มเมื่อกี้บอกจางเอาใส่หน่อยบอกเค็มทำอย่างไรจะถูกใจคนตาบอด เย็นมาก็นอน ปลอกผัว บอกแต่ให้ผัวไล่แม่แม่หนีมิฉะนั้นฉันจะไม่อยู่ ผัวไปเช้ากลับมาเย็นๆตนเองนั่นแหละถ่มน้ำลายคายเสลดสังคีบมูกบางทีก็ทำสกปรกไว้รอบๆนี่ดูสิคนตาบอดฉันไม่รู้จะทำอย่างไรทำยังไงให้เป็นที่เป็นทางก็ไม่ยอม นานๆเข้าก็ รักเมียมากเมียบอกว่าจะหนีถ้าเอาเอาเอาแม่ผัวไว้ตรงนี้ฉันหนีฉันไม่อยู่หรอกอยู่กับแม่เธอนะ ครั้งแรก ก็พอทนนานๆเข้ารักเมียมากก็แกล้ง ทีนี้ จะให้แม่หนีไปไหนก็อายเขามีวิธีเดียวคือฆ่าทิ้ง ชวนแม่ไปเยี่ยมญาติเอกบ้านหนึ่ง ใส่เกวียนขี่ไป ไปถึงกลางทางแล้วก็บอกแม่ว่าแม่ ฉันไปในป่ากันนะฉันปวด อุจจาระจะไปบรรเทาทุกข์หน่อย จอดเกวียนไว้ แม่ตาบอกก็นั่งคอย ลูกไปนู้นไปทำท่าเป็นโจรทำเสียงคำรามดุด่ามาไม่ใช่เสียงลูก มาก็ตีเลยตีแม่ ลูกมึงไปไหนแกมึงนี่จะปล้นข้ามทิ้ง ออกเสียงเป็นโจร แม่จำไม่ได้ดอกเข้าใจว่าเสียงโจรจริงๆร้อง ไม่ใช่ร้องอะไรร้องบอกลูก ลูกเอ้ยอย่ามาหาแม่นะลูกนะโจรมันกำลังฆ่าแม่ของลูกอย่ามาให้แม่ตายแทนลูกไปไกลๆลูกจงปลอดภัยนะลูกนะแม่จะตายแล้วมันตีมันฆ่าอย่ามาใกล้นะ ลูกตีเข้าไปตีแม่พอได้ยินคำนี้ตีไม่ลง เกิดความอ่อนอกอ่อนใจว่าดูสิ เราตีเราฆ่าแทนที่จะร้องขอชีวิตกับร้องบอกเราผู้เป็นลูกไม่ให้มากลัวเราจะตายรักเรายิ่งกว่าชีวิตเรายังจะทำบาปหนักหนาถึงขนาดนี้หรือ ตอนนี้ใจอ่อน ทิ้งไม้ หลบทำใจให้ดีๆเช็ดน้ำตาให้เหือดแห้งสำนึกได้ แล้วมาทำท่าเป็นลูก โจรมันหนีแล้วนะแม่ ทำท่า บาปเนี่ยนะตามหลังมา มาถึงชาตินี้จนเป็นพระอรหันต์แล้วยังถูกโจรตีตายที่มีฤทธิ์มีเดชมากๆการทำบาปกับผู้มีบุญมีคุณทำน้อยๆก็ยิ่งได้บาปถ้าทำมากก็ยิ่งบาปมากผู้ใดทำกับพ่อกับแม่เนี่ย หนักหน่วงที่สุดเลยเรื่องบาป ในนี้เองพระอรหันต์ท่านก็ยังได้รับกรรมนี้คือ วิบากของมันแต่กรรมนั้นสิ้นแล้ว ไม่ได้ทำอีกที่จะเป็นเป็นเป็นตัวกรรมแท้ๆเหลือแต่เพียงกิริยา จึงมีอีกคำหนึ่งว่ากิริยาวาที